ขอความเจริญในธรรมจะมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าวิบัติแห่ง อุบาสกห้าประการ คำว่า วิบัติก็คือความเสียหาย ความผิดพลาด ความบกพร่อง ความเสียหาย ใช้การไม่ได้ วิบัติ ความเสีย ก็คือเสีย ในการ เรื่องเสียเรื่องศีลบ้าง เสีย ใน เรื่องของ ธรรมบ้าง ก็คือ ท่านก็จะบอกว่าผิดศีลผิดธรรม ทีนี้คำว่า อุบาสกเนี่ยก็คือ ท่านก็หมายถึงว่าชาย ผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย ก็คือกล่าวสรรเสริญพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลานั่นเอง อาจจะพูดไปแล้วก็คือการสวดมนต์ไหว้พระประจำนั่นเอง ถ้า จะให้เทียบเคียงในสมัยปัจจุบัน คนใกล้ชิดพระศาสนา คฤหัสถ์ผู้ชายที่ แสดงตนว่าเป็นผู้ที่นับถือ พระพุทธศาสนา โดยการประกาศ ว่า ถึงพระรัตนตรัยหรือว่ามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง วิบัติของอุบาสกห้าประการในประการแรกก็คือ อาสโทโหติ คือเป็นคนไม่มีศรัทธา คือถ้าเป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย จะต้องตั้งจิตอยู่ในศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระสงฆ์ แต่ว่าเมื่อได้ยินได้ ฟังเรื่องที่ไม่ดีไม่งามขึ้นมาแล้วตัวเองจะบอกว่า ไม่ศรัทธาอันนั้นก็ไม่ได้เพราะว่า ในฐานะที่เป็นอุบาสกเนี่ย มันจะต้องมีใจหนักแน่นในพระรัตนตรัย และรู้จักแยกแยะได้ว่า พระรัตนตรัยประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์ก็แบ่งเป็นสองอีกอ่ะเป็น เป็นอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ซึ่ง สมมติสงฆ์จะเป็นอย่างไรบางส่วนท่านก็ดีบางส่วนท่านก็ไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอริยสงฆ์นั้นก็ถือว่าท่าน ผู้ หมดกิเลสแล้ว เพราะฉะนั้น เป็นคนไม่มีศรัทธาไม่ได้ถ้าเป็นอุบาสก ในประการที่สอง ทุสีโลโหติ เป็นคนทุศีล อุบาสกอย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้าครบบริบูรณ์ จะมาถือข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ จะมารับศีลแล้วก็ข้อสุดท้ายจะไม่รับนะข้อสุราจะไม่รับนะอันนั้นก็ไม่ได้ ก็คือจะต้องตั้งมั่น ถ้า เป็นคนทุศีลก็ถือว่าเป็นผู้ที่วิบัติใน การเป็นอุบาสก ในประการ ที่สาม โกโตหะ ละมังคาลิโกโหติ เป็นคน ถือมงคล ตื่นข่าว ก็คือ มีข่าวอะไรก็เชื่อไปหมด คือเชื่อมงคล ไอ้โน่นเป็นมงคลไอ้นี่เป็นมงคล ก็ไปไหว้ไปกราบหมด แต่ถ้าเป็นอุบาสกที่จะไม่วิบัติแล้วท่านบอกต้องให้เชื่อกรรม กรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ผู้ที่เป็นอุโบสถผู้ที่เป็นอุบาสกจะต้องอย่างนั้น ในประการที่สี่ อิโตจะพาหิทา ทักขินัง ปริเยสติ แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนา คือ ถ้าเป็นอุบาสกแล้วไป ทำบุญในศาสนาอื่น ในลัทธิอื่น ท่านก็ถือว่า เป็น ผู้วิบัติ แห่งความเป็นอุบาสก แบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนว่า เป็นคนใจโลเลนั่นเองไม่มั่นคง ไม่แน่ใจในศาสนาที่ตนเองนับถือ ในประการที่ห้า ตัทจะ ปุพพกาลังกโรติ บำเพ็ญบุญนอกพระพุทธศาสนา ศาสนาไหนก็บอกบุญก็ทำหมดอันนั้นก็ไม่ได้เพราะว่า ผู้ที่เป็นอุบาสกนั้นจะต้องมีใจหนักแน่น ในศาสนาที่ตนเอง นับถือ แต่ว่าถ้ามีใจบอกแหวกไป ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันก็ เหมือนว่า ความเป็นอุบาสกก็วิบัตินั่นแหละ อันนี้เป็นหลักธรรมที่ ท่านได้นำมาสั่งสอนว่าถ้าผู้ที่ จะเป็นอุบาสกมีใจหนักแน่น จะต้องยึดถือพระรัตนตรัยเป็นหลัก ให้ได้ ถ้ายึดถือไม่ได้ก็ วิบัติของอุบาสกก็จะตามมา ตามเหตุการณ์ที่ตนเองได้ถูกชักจูงไปชักนำไป อาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพุทธศาสนามาเผยแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร